เปิดประวัติพ่อสาธิตทองจันทร์ทุกคนขาล่าสุดวันนี้ วงการหมอลำได้มีการสูญเสียบุคคลสำคัญ ขอรำลึกถึงพ่อสาธิตทองจันทร์หรือที่แฟนๆรู้จักในนามพี่นิดสาธิตทองจันทร์ศิลปินผู้เป็นตำนานผู้สร้างผลงานเพลงหมอลำครองใจแฟนเพลงไทยมายาวนานหลายสิบปี ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้จากไปอย่างสงบ วันนี้แอดมินอยากจะมาอัปเดตหรือว่ามาเปิดประวัติของท่านให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังกันค่ะ ซึ่งพ่อสาธิตทองจันทร์นะคะ มีชื่อจริงว่านายสานิตชัยทองศรี เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2500 ณ บ้านหนองหูลิง อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ ลูกชาวนาธรรมดา ที่มีเสียงแคนและเสียงหมอลำจากบิดา ได้หล่อหลอมให้เขารักในเสียงเพลงตั้งแต่เด็ก แม้จะเรียนจบเพียงแค่ป.4 แต่ความฝันอยากเป็นหมอลำของพ่อนั้นไม่เคยจางหาย วัยหนุ่มของพ่อเขาเคยถูกครอบครัวทัดทาน ไม่อยากให้เข้าสู่วงการ แต่ด้วยความรักในเสียงเพลงพ่อสาธิตทองจันทร์ตัดสินใจ เดินตามฝันด้วยความสมัครใจ และสมัครเข้าวงดนตรีศักดิ์สยามเพชรชมพู เริ่มจากตำแหน่งเล็กๆที่สุดของวง คอยขนเครื่องดนตรีก่อนจะได้มีโอกาสนะร้องเพลงในวงในบางครั้งและก็บางทีเท่านั้น แม้ไม่ได้โด่งดังในทันที แต่เขาไม่เคยถอย ย้ายไปหลายคณะ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพดาวดวงเด่น เงาฟ้าอัศวิน และคณะลูกอีสาน 100% ทุกก้าวคือประสบการณ์อันล้ำค่า ที่หล่อหลอมให้ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต ซึ่งหลังจากนั้นจุดสำคัญมาถึงเมื่อพ่อได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์คำเกิงทองจันทร์ต้นแบบสำคัญที่ผลักดันให้เขาได้บันทึกเสียงกับนายห้างกรุงไทย จนได้สร้างผลงานเพลงระดับตำนาน อาทิเช่น ปากโกดใจคิดถึง ลาสาวหนองคาย รักแท้คือแม่ผม และมือสังหาร เพลงที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเขา และเชื่อว่าทุกๆคนจะรู้จักเพลงเหล่านี้เป็นอย่างดี เอกลักษณ์ของพ่อสาธิตทองจันทร์คือการร้องรำที่สุขุม เอกลักษณ์ของพ่อสาธิตคือการร้องรำที่สุขุม สวมแว่นชาสีดำ เสียงไพเราะลึกซึ้ง อ่อนน้อมถ่อมตน ทั้งหน้าเวทีหลังเวที แม้ไม่เต้น ไม่ส่ายเอว แต่ความสามารถครองใจแฟนเพลงได้อย่างเหนียวแน่น ผลงานเพลงกว่า 30 อัลบั้ม สร้างให้เขามีชื่อเสียง กลายเป็นหนึ่งในศิลปินในวงการหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน นอกจากเพลงและผลงานเพลง พ่อสาธิตทองจันทร์ยังทำธุรกิจกับครอบครัว ทั้งธุรกิจน้ำดื่ม ร้านค้าในชุมชน ขณะเดียวกันยังสืบทอดสายเลือดหมอลำผ่านบุตรชายที่ใช้ชื่อในวงการว่า สาธุทองจันทร์ เพื่อสืบสานมรดกทางเสียงเพลงอีสานอีกต่อไป การจากไปของพ่อสาธิตทองจันทร์ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการหมอลำไทย แต่เขาทิ้งผลงานอันทรงคุณค่าและแรงบันดาลใจให้กับศิลปินทุกรุ่น หลังจากแฟนเพลงทั่วประเทศได้รับชมรับฟังของเขา วันนี้ทุกคนแฟนเพลงทั่วประเทศไทย ร่วมไว้อาลัยและจดจำชื่อพ่อสาธิตทองจันทร์ไว้ในประวัติศาสตร์ วงการหมอลำไทยตลอดไป นี่คือเรื่องราวของตำนานผู้สร้างเสียงเพลงเสียงหมอลำ อันก้องกังวานอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดกาล การจากไปของพ่อสาธิตทองจันทร์ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในวงการหมอลำไทย แต่เขาก็ทิ้งผลงานอันทรงคุณค่าและแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ หรือว่ารุ่นหลังและแฟนเพลงทั่วประเทศ วันนี้เพลงของพ่อนะคะ มีคนรู้จักและก็จดจำชื่อของพ่อได้ดี ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงและชื่อของพ่อเอง เราขอร่วมไว้อาลัยนะคะ และจดจำชื่อพ่อสาธิตทองจันทร์ไว้ในประวัติศาสตร์หมอลำตลอดไป และนี่คือเรื่องราวตำนานผู้สร้างเสียงลำให้ก้องกังวานอยู่ในใจของแฟนคลับแฟนหมอลำตลอดกาล ทีมงานแอดมินนะคะ ช่องมักหมอลำ และก็สาวไอเองก็ขอไว้อาลัยและก็ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงนะคะ ให้กับพ่อสาธิตทองจันทร์ และนี่คือประวัติคร่าวๆของพ่อที่อยากจะนะคะ รวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาอ่านให้ FC แฟนคลับช่องได้รับชมรับฟังกัน เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนะคะ FC แฟนคลับพ่อสาธิตทองจันทร์ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใครที่ได้ฟังข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็จะรู้สึกตื้นตันใจอีกครั้ง เพราะพ่อเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่สร้างผลงานเพลงในวงการหมอลำมาอย่างยาวนาน และผลงานเพลงของพ่อเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปากโกดใจคิดถึงนะคะ มือสังหาร ลาสาวหนองคาย รักแท้คือแม่ผมเนี่ย แต่ละเพลงเนี่ยนะคะทุกคนขา เป็นเพลงที่คุ้นหู ถึงแม้ว่าแต่ละเพลงเนี่ยจะถูกปล่อยออกมานานแล้ว แต่เพลงเหล่านี้ก็ยังเป็นเพลงในตำนานอยู่เหมือนเดิม เพราะทุกวันนี้ยังมีศิลปิน นักร้องหลายๆท่านหยิบเอาเพลงของพ่อมาร้องมาทำการแสดงบนเวทีอยู่บ่อยครั้ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าตัวของพ่อเองนะคะ ถือว่าเป็นตำนานของวงการหมอลำเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ ตัวพ่อจะจากไปแต่ใจยังคิดถึง และพ่อยังทิ้งตำนานที่ยังมีลมหายใจไว้ให้กับวงการหมอลำอีกนะคะ และจุดเด่นของพ่อที่หลายๆ คนรู้จักอย่างที่ว่าเลย พ่อเองเนี่ยนะคะ พ่อสาธิตทองจันทร์จะเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในการร้องเพลงนั่นก็คือการใส่แว่นและนั่งร้องเพลง คือมันจะได้ feel หรือว่า feeling ที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าการร้องของพ่อนั้นมันมีมนต์ขลังแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ แอดมินไอเองก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของพ่อสาธิตทองจันทร์นะคะ ที่ได้สูญเสียคนที่เป็นที่รักยิ่งนะคะ แล้วก็ขอไว้อาลัยกับพ่อสาธิตทองจันทร์อีกครั้ง แล้วก็ขอฝากผลงานของพ่อสาธิตทองจันทร์ไว้ให้กับคนรุ่นหลังด้วยนะคะ เพราะถึงแม้พ่อจากไปแต่ว่าเพลงยังอยู่ ก็ฝาก FC แฟนคลับหลายๆ คนที่รักแล้วก็คิดถึงพ่อก็สนับสนุนเพลงพ่อนะคะ เปิดเพลงพ่อได้ แล้วก็ศิลปินหลายๆ คนก็ยังสามารถเอาเพลงพ่อไปร้องบนเวทีได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อด้วย นับจากนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็เจอแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC แฟนคลับทุกๆ ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วก็ได้ฟังคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมักหมอลำนิวไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวสารในวงการหมอลำในทุกๆวัน และวันนี้แอดมินไอก็จะอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ